อืม
ทำอะไรกิน
ตำทะเล
ทำทะเล นี่นี่เหรอทะเลมีกุ้งนี่เดียวนี่เหรอ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จแล้วจะทำอะไรแล้วในซึ้งคืออะไร ฮะ
อันยังถูก
แมงผู้ไม่ใช่มันสุกแล้วเหรอ
ยัง
ก็มีอะไรในถุในถังอีกนี่
มีหอยเชลล์แล้วก็ เอ่อ
อันนี้บ้านไหนส่งมานี่
ของ คือการ
บ้านอุ้ม บ้านอุ้มหรือของโคกัส
อันอุ
แล้วข้าวจะแฉะไหมนะเรา รู้จักปริมาณหรือยังการหุงข้าวนะ อันนี้คือกุ้งแช่น้ำแข็งครับ กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำแข็งอันนี้คืออาหารที่กินเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้อาหารสำเร็จซื้อมา
ป้าครับ ใส่โซดา
แต่วันนี้เพิ่ง แกะออกว่างั้น
แล้วก็มีสตอด้วย
พ่อไม่ชอบสตอ ไม่ชอบ
ทำไม
ไม่ชอบสตอเหรอ
ไม่ถึงอันนี้ครับ
อ่าเนื้อสตอเบอรี่ แล้วในอันนี้คืออะไรนะ
หอย
ในหอยแครงพ่อไม่มีเหรอ
ไม่อยู่ในนี้
อันนี้ก็คือ อันนี้จะทำอะไรเนาะหอยหอยเชลล์เนี่ยทำอะไร
อันนี้จะนึ่งแล้วก็อันนี้จะผัดสตอ
นึ่งอย่านึ่งนานนึ่งพออุ่นๆพอเท่านั้นมันหดหมด ลงมือเองครับ เตรียมตัวไปอุดหนุนที่ร้านเลยนะครับตอนนี้หาสถานที่เปิดร้านอาหารอยู่นะครับ จะปักหลักอยู่แถวไหนเนาะ ฮะ
อะไรครับ
จะปักหลักไปทำเปิดร้านอาหารอยู่ไหน พาลูกพาเมียเปิดร้านอาหารทางไหนฮะ
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด ครับ วันนี้แม่สบาย แม่ได้พักผ่อนวันนี้
ไม่ว่าจะทำข้าวต้มนะ
แม่ว่าจะทำข้าวต้มก็คือ
ไม่อุ่นกระดูกหมู
กระดูกหมูก็มันจะเป็นข้าวสวยที่เหลืออยู่ ไม่ต้องเอาลงหมดก็ได้เอาไว้ในซึ้งก่อน พี่จะนึ่งอะไรอีก ซึ่งมันมีหลายชั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาอื่นไปนึ่งก่อนเออ ครับโอเคนะครับ